สวัสดีครับ มิตรรักแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 18 กันยายน พศ 2563 นะครับ ครับกับศึกทรูโฟร์ยูมวยมันวันศุกร์บวกมวยเด็ด 789 มวยไทย 2000 ณ เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ วันนี้ YouTube Nattee Channel นะครับ เช่นเคยครับ จะพาไปดูเนื้อตัวของนักมวยนะครับในรายการนะครับ การชั่งน้ำหนักการตรวจร่างกายนะครับ การลดน้ำหนักนะครับ ไปรับชมกันครับ ครับคู่เอกของรายการครับปลาคาร์ฟนะครับปลาคาร์ฟมหาภัยของเรานะครับแพรวพราวมวยเด็ด789ครับวันนี้ถ่ายทอดเป็นคู่เอกช่อง True for You นะครับมวยมันวันศุกร์ครับ รับชมได้ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับวันนี้จะเจอกับทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับ ติดตามนะครับทางช่อง True for You นะครับมาดูเนื้อตัวของปลาคาร์ฟกันครับ ครับสมบูรณ์มากนะครับ
แข็งแรง ปกติ
ครับปกติสมบูรณ์ครับติดตามครับ
สมบูรณ์
แพรวพราวนะครับ สอบน้ำหนักนะครับ พิกัด 112 นะครับมา 112.2 ทำการลดจุด2นะครับ ทับทิมทองครับวันนี้ครับจะเจอกับเจ้าแพรวพราวนะครับมวยเด็ด789นะครับเป็นคู่เอกของช่อง True for You มวยมันวันศุกร์นะครับ ครับนี่คือคู่เอกของรายการนะครับจะเจอกับเจ้าแพรวพราวปลาคาร์ฟมหาภัยนะครับทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับดูร่างกายดูเนื้อตัวนะครับ ครับดูนะครับว่าน้องเขามีรูปอะไรบ้างนะครับ นี่ครับกล้ามท้องนะครับ ติดตามครับเย็นนี้ครับ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ทับทิมทองนะครับสจเล็กเมืองนนท์นะครับสอบหนักนะครับ 112.3 นะครับ ลดจุด3ครับ ครับคู่เอกนะครับช่วงที่2นะครับเป็นการชิงแชมป์นะครับ WBC มวยไทยนะครับรุ่นซุปเปอร์เวเทอร์เวท130 ปอนด์นะครับ นี่ก็เจ้าสมิงเดชนะครับนออนุวัฒน์ยิมนะครับ วันนี้จะต่อยเป็นคู่เอกนะครับช่วงที่2นะครับถ่ายทอดทาง Facebook มวยเด็ด789มวยไทย 2000 นะครับจะเจอกับเจ้าเดชศักดาสจโต้งปาจีนนะครับ นะครับตัวเนื้อตัวนะครับเนื้อตัวของคู่เอกนะครับช่วงที่2นะครับ
ดูซุปเปอร์เฟเธอร์เวท
ติดตามนะครับติดตามนะครับหลังช่อง True for You นะครับนะครับทำการสอบน้ำหนักครับพิกัด130นะครับ 130.2 นะครับเกินอยู่จุดเดชศักดานะครับคู่เอกของรายการช่วงที่2นะครับถ่ายทอดทาง Facebook มวยเด็ด789มวยไทย 2000 นะครับวันนี้จะมีการชิงแชมป์นะครับ WBC มวยไทยนะครับรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับ130 ปอนด์นะครับกับเจ้าสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมนะครับ ติดตามได้นะครับทาง Facebook มวยเด็ด789มวยไทย 2000 นะครับดูเนื้อตัวน้องนะครับกล้ามท้องนะครับ นี่ครับวันนี้มาสมบูรณ์มากครับมาลด1ปอนด์นะครับติดตามครับ
ชั่งน้ำหนักพิกัด 130
เดชศักดานะครับ
ช่างได้130ผ่านครับ
130 ผ่านครับ ครับเท็ดดี้แบร์ครับมวยเด็ด789นะครับมารับการตรวจร่างกายจากคุณหมอจิรศักดิ์นะครับวันนี้ก็จะถ่ายทอดช่วงที่2นะครับ
บอกให้เอาแมสลงนะ บอกแมสลง
Facebook นะครับ
ไม่จะได้เห็นหน้าชัด
มวยเด็ด789มวยไทย 2000 นะครับ
ไม่เอาแมสลง แมสไว้กับคางเขาจะได้เห็นชัด
วันนี้จะเจอกับตีโห้งนะครับตีโห้งหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับเท็ดดี้แบร์มวยเด็ด789นะครับรับชมได้นะครับทาง Facebook นะครับ ติดตามครับเท็ดดี้แบร์ครับ
ที่แม่ชั่งน้ำหนัก
เท็ดดี้แบร์นะครับ
ผ่านครับ
ผ่านครับ ครับตีโห้งนะครับหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับวันนี้จะเจอกับเจ้าทิตตี้แบร์นะครับมวยเด็ด789นะครับเป็นมวยอ้วนนะครับมวยอ้วนโหดมันฮานะครับ รับชมได้นะครับทาง Facebook มวยเด็ด789มวยไทย2000นะครับหลังช่อง 2 for you มวยมันวันศุกร์นะครับ ครับดูเนื้อตัวตีโห้งนะครับ ครับดีครับผ่านครับพี่ขานเลย
ตีห้องชั่งน้ำหนัก ผ่านครับ
ครับคิมรวยนะครับ สันติอุบลนะครับเพชรพัชระอะคาเดมี่นะครับรับการตรวจร่างกายนะครับ ดูเนื้อตัวนะครับ พี่เน่าบอกว่าเป็นลูกชายเขาเลยนะครับก็จริงนะครับมาต่อยตั้งแต่30 กิโลครับพี่เน่านำเข้ามาครับ นี่ครับ คิมรวยนะครับวันนี้ครับติดตามนะครับทางช่อง 2 for you มวยมันวันศุกร์นะครับเป็นรองคู่เอกนะครับจะเจอกับเจ้าวัชระชัยนะครับวจักรวุฒินะครับ ตัวนะครับของคิมรวยนะครับติดตามครับเย็นนี้ครับรวยนะครับ สอบน้ำหนักนะครับ พิกัด132นะครับมา 132.7 นะครับลดจุด7
วัชระชัย
วัชระชัยนะครับวจักรวุฒิครับรับการตรวจร่างกายครับ ครับดูเนื้อตัวนะครับวัชระชัยนะครับต่อยเป็นรองคู่เอก 2 for you มวยมันวันศุกร์นะครับวันนี้จะเจอคิมรวยนะครับ เพชรพัชระอะคาเดมี่นะครับ วัชระชัยวจักรวุฒินะครับ ติดตามครับน้อยน้อยนะครับทำการทดสอบน้ำหนักนะครับ วัชระชัยนะครับวจักรวุฒินะครับ 132.2 นะครับทำการลดจุด2ครับยอดกล้านะครับยอดกล้าพอพงวิเศษยิมนะครับรับการตรวจร่างกายนะครับมาดูเนื้อตัวน้องกันครับ วันนี้จะถ่ายทอดคู่ที่2นะครับ มวยมันวันศุกร์นะครับช่วงแรกนะครับจะเจอกับเจ้าแวววาววังพรมนะครับติดตามครับยอดกล้านะครับสอบน้ำหนักนะครับพิกัด110มา 110.6 นะครับครับถ่ายทอดคู่ที่2ของรายการ 2 for you มวยมันวันศุกร์นะครับแวววาววังพรมนะครับวันนี้จะเจอกับยอดกล้า ยอด9วพงวิเศษยิมนะครับ
ววิเศษ
เป็นคู่ที่2ของรายการ True for You นะครับรับชมได้ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
พอวิเศษ
ติดตามนะครับ แวววาวอวังพรมนะครับสอบน้ำหนักนะครับพิกัด110นะครับแวววามา112นะครับรถ2 ของรายการนะครับ
คู่แรกปอนนะครับ
True for You มวยมันวันศุกร์นะครับรถเหล็กนะครับนออนุวัฒน์ยิมนะครับมารับการตรวจร่างกายนะครับจากคุณหมอจิรศักดิ์นะครับ
นะ
20 วัน
ใน20 วันด้วย
วันนี้จะเจอกับเจ้าดินเนื้อทองนะครับมรัตนบัณฑิตนะครับ เป็นคู่เปิดหัวของรายการเลยนะครับ True for You มวยมันวันศุกร์นะครับรับชมได้ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ติดตามครับนะครับสอบน้ำหนักนะครับ รถเหล็กนออนุวัฒน์ยิมนะครับพิกัด112นะครับมา 113.1 นะครับลด 1.1 ครับดินเนื้อทองนะครับดินเนื้อทองมรัตนบัณฑิตนะครับ ดินเนื้อทองดาบพง191นะครับ วันนี้มารับการตรวจร่างกายแล้วนะครับตอนเช้านี้นะครับวันนี้ก็จะเจอกับเจ้ารถเหล็กนออนุวัฒน์ยิมนะครับมาดูเนื้อตัวน้องกันครับ ดำดีสีไม่ตกนะครับกล้ามท้องเป็นมัดนะครับกล้ามแขนเป็นมัดนะครับติดตามครับถ่ายทอดคู่แรกช่อง True for You นะครับดินเนื้อทองนะครับสอบน้ำหนักนะครับ พิกัด112มา 112.7 ลด 0.7 นะครับอนุวัฒน์นะครับนออนุวัฒน์ยิมนะครับถ่ายทอดเป็นช่วงที่2นะครับช่วงที่2นะครับเป็นรองคู่เอกนะครับ ถ่ายทอดทาง Facebook นะครับมวยเด็ด789มวยไทย2000นะครับ รับชมได้หลังช่อง True for You นะครับวันนี้ก็จะเจอกับเชอรี่นะครับเชอรี่ BS มวยไทยยิมนะครับหรือเชอรี่ดวงใจพ่อเก่านะครับ ดูเนื้อตัวนะครับ ติดตามครับ เพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมนะครับสอบน้ำหนักนะครับ พิกัด 112.5 นะครับมา 112.6 นะครับ ลด 0.1 นะครับ ครับรองคู่เอกของรายการช่วงที่2นะครับ Facebook นะครับมวยเด็ด789มวยไทย2000นะครับถ่ายทอดให้ชมนะครับ เชอรี่นะครับ BS มวยไทยยิมนะครับ มารับการตรวจร่างกายนะครับ วันนี้ก็จะเจอกับเจ้าเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมนะครับเป็นรองคู่เอกนะครับช่วงที่2นะครับติดตามครับ
ความดันดีชีพจรหายใจปกติที่นะครับ
ติดตามครับติดตามครับเชอรี่ BS มวยไทยยิมนะครับสอบน้ำหนักครับ 112.5 นะครับพิกัดชกนะครับ มา 113.7 นะครับลด 1.2 นะครับเจ้าชัยโยนะครับหลังถ่ายทอดช่อง True for You มวยมันวันศุกร์นะครับเปิด Facebook นะครับมวยเด็ด789มวยไทย2000นะครับ วันนี้ชัยโยจะเจอกับโฟวินนะครับโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ รับชมครับชัยโยนะครับสอบน้ำหนักนะครับ พิกัด110นะครับมา 110.9 ลด 0.9 นะครับโฟวินนะครับรับการตรวจร่างกายนะครับ ก็เป็นช่วงที่2นะครับถ่ายทอดทาง Facebook นะครับมวยเด็ด789มวยไทย2000นะครับ วันนี้จะเจอกับเจ้าชัยโยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับถือว่าขึ้นชั้นกับรุ่นพี่นะครับถ้าผ่านก็มีตัวต่อยอีกเพียบเลยครับ นี่ครับโฟวินนะครับเนื้อตัวดีมากเลยครับกล้ามท้องเป็นมัดเลยนะครับติดตามครับโฟวินติดเจริญทรัพย์นะครับสอบน้ำหนักนะครับ พิกัด111มา 111.4 นะครับลดจุด4เพชรนะครับสจโต้งปาจีนนะครับผู้ประกอบรายการคู่ที่5นะครับ หลังถ่ายทอดช่อง True4U จบนะครับเปิด Facebook นะครับมวยเด็ด789มวยไทย2000มวยไทย2000นะครับรับชมต่อได้เลยนะครับ นี่ก็คือเจ้าฉัตรเพชรนะครับ ดูเนื้อตัวครับวันนี้ก็จะเจอกับเพชรวันแมนนะครับสรัตโนนะครับ ตามนะครับสจโต้งปาจีนนะครับสอบหนักนะครับพิกัด132นะครับมา132พอดีนะครับ เพชรวันแมนนะครับทำการสอบน้ำหนักนะครับ พิกัด132ครับมา132พอดีนะครับรอช่างจริงครับสวัสดีนะครับมิตรรักแฟนหมัดมวยนะครับเรามาดูบรรยากาศเช้าๆนะครับของวันศุกร์ที่ 18 กันยายน พ.ศ. 2563 นะครับณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับไปชมกันครับบรรยากาศเช้าๆนะครับนี่ครับนักข่าวสื่อมวลชนนะครับกำลังลุมสัมภาษณ์คู่เอกของรายการ True4U มวยมันวันศุกร์นะครับ แพรวพราวมวยเด็ด789กับเจ้าทัพทิมทองนะครับ
แต่ว่าหลังๆเห็น
ถือว่าเป็นคู่ไฮไลท์ของรายการ True4U มวยมันวันศุกร์วันนี้ก็เป็นได้ว่าได้นะครับ
หรือได้หมด เราก็ไม่ค่อยมีตำราเหมือนกัน
ครับ
แล้ววันนี้อยากจะให้แฟนมวยเนี่ยดูอาวุธอะไรของเราพอจะบอกได้ไหมเอาที่เท่าที่บอกได้
ก็ฝีมืออะ
ฝีมือ
ลูกฝีมือ
แล้วรู้ยังเนี่ยว่าคู่เราเนี่ยมีโบนัสพิเศษ100,000 บาทถ้าใครเป็นฝ่ายชนะน็อกได้
รู้
เราตั้งเป้าไว้อยากได้มากน้อยแค่ไหนกับเงิน100,000
ก็ประมาณ50
50-50 คือถ้าน็อกได้ก็ดี
เอาได้ก็ดี
ถ้าน็อกไม่ได้ก็เอาชนะชัวร์ดีกว่า
เอาชนะดีกว่า
ทีมงานมาเชียร์พอสมควรวันนี้
เยอะ
ประมาณกี่ชีวิตอะครับ
ประมาณ40-50เนี่ยครับ
โอ้ย เยอะ
โอ้กำลังใจดีนะ
สจคนมาทั้งไร่หรือเปล่าเนี่ย
เราอยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศไหมเพราะว่าเรทราคาล่วงหน้าเนี่ยให้เราเป็นรองประมาณ5-3
ก็อยากให้ฝากติดตามเชียร์ผมด้วยครับ
พลิกได้ไหมเราในใจคิดว่าพลิกได้ไหม
ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วนะโอเคอ่ะครับ
เอาครับมาก
โอ้ยครับ
โอเคขอบคุณมาก
นี่เป็นนักมวยอีกคนหนึ่งที่แฟนคลับเยอะมากเลยได้ออกช่องทูอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับผลงานหลังๆเป็นไงบ้าง
พักผ่อนแล้ว
ชนะ
เออ
มาเลเงินครับ
ล่าสุดชนะมาอะไรเงินน็อกปะ
ครับ ชนะน็อกครับ
น็อกยกที่
3ครับ
3วันนั้นต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
113ครับ
แล้ววันนี้
112ครับ
ครับตอนนี้น้ำหนักที่ต่ำที่สุดที่ทำได้
112เนี่ยครับ
ต่ำกว่านี้ไม่ไหวละ
ไม่ไหวครับ
เพราะดูหน้าเนอร์ผอมเหมือนกัน 112
ครับ
แล้วแผนการชกวันนี้วางไว้ยังไงเจอกับทับทิมทอง
ก็ เดิน ครับ เดิน
เดินบู๊
ครับ
ชนอย่างเดียว
ครับ
แล้วเงิน100,000อยากได้ไหมเงินโบนัสพิเศษ
ก็ถามว่าถ้าอยากได้ก็อยากได้แต่ว่าขอชนะก่อนครับ
ขอชนะก่อน
ครับ ขอแค่
พี่โบ๊ทถ้าพี่โบ๊ทดูอยู่เราอยากจะพูดอะไรกับพี่โบ๊ท
ผมก็จะสู้เพื่อเสี่ยโบ๊ทให้เต็มที่ครับ ครับ ไม่ทำให้ผิดหวังครับ
เขามีลูกเตะขาที่น่ากลัวมากเลยไฟหลังๆเขาเตะโอ้โหเตะคู่ชกนี่แบบ
ครับ
เดินไม่ได้
ครับ
เรารู้สึก กังวลอะไรตรงนี้ไหมเพราะว่าเราก็โดนขาก็มีอาการ
ก็นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
ครับ ก็
แล้วแก้ยังไงอะวันนี้
วันนี้ก็ต้องเดินให้เร็วครับ
เดินติดตัว
ครับ
มีอะไรจะพูดกับแฟนมวยทั่วประเทศไหมครับ FC ของปะครับ
ผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนครับ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับมื้อนี้อยู่ช่องสู้ครับ
ครับคู่สีนะ
ครับคู่ซีครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์นะชกโชว์หน่อยสุรินทร์อายุเท่าไหร่ปีนี้ 22 22แล้วฝากครับโอเคขอบคุณครับผม
ครับ 22ครับ
ชกหน้าพี่เคโชว์หน่อย
ฝากครับ
นักมวยนะครับวิ่งลดน้ำหนักกันนะครับ
เฮ้ย ครับ
นี่ฮะมีกล้ามเนื้อแข็งแรงมาก
ก็สัมภาษณ์คุณหมอนะครับ
ถือว่า คนวันนี้นี่ถือว่าอยู่
ถึงคู่มวยวันนี้นะครับ คุณหมอธีรศักดิ์นะครับ
เป็นนักมวยในโปรแกรมทั้งนั้นเลย
ไขมันน้อยไม่มีแฟตไม่มีอะไรเลย
คู่10นี่ก็ไม่มีปัญหาอะไร
คู่10คือใคร
ไอ้เพชรสมชายยังไง
อ๋อสุดท้ายอ๋อครับครับดีฮะดีดี
ครับสุดท้าย แล้วคู่ไฮไลท์คู่ตีห้องเป็นไงครับหมูหวาน
ก็ นักมวยก็ตามสภาพนะก็โอเคอยู่ในเกณฑ์ที่มันชกกันก็น่าจะปลอดภัย
ระบบหัวใจดีทั้งคู่นะเพราะว่า
ดีทั้งคู่ทีนี้ก็ ความเหนื่อยความอะไรก็เลยแนะนำไปว่าถ้ามันเหนื่อยมากก็อย่าไปฝืน
อ๋อครับ
เพราะเราไม่ใช่ เด็กหนุ่ม
ครับ
ครับ
เป็นห่วงคู่นี้แหละ
เพื่อ safe ครับ
เป็นห่วงคู่ไอ้ไฮไลท์คู่นี้เพราะว่ามวยอ้วนไงโตขึ้นมาแล้วหายใจไม่ทันแต่คุณหมอมายืนยันว่าตอนนี้คือร่างกายดีทั้งคู่
ครับ ใช่ ทางนี้ก็ดี
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวสักนะครับเดี๋ยวไปรอ
ครับครับดีครับ
เดือนกว่าวันนี้มีเชฟไปเดิมพันด้วยใช่ไหม
ครับผม
รอบที่แล้วนี่ประกบแล้วไม่ได้ชกวันนี้กลับมาเจอกันใหม่ในรอบ3 เดือนใช่ไหม3 เดือนนะเกือบๆนะ เก็บมากี่วันแล้วเนี่ย
เดือน
โอ้สูสีใครปล้ำมาที่ใคร
ก็มีครับผมแล้วก็มวย50-60 โล
เรานี่ไงมวยประเภทไหนมวยอะไร
ฝีมือครับแล้วก็
ฝีมือมีเข่าได้ไหม
มีครับ
โอ้ยถ้าเข่ากันยันเช้าแล้วถ้าคู่นี้ถ้าขึ้นเข่ากันนะเสียจากดานี่ก็เข่าได้ตลอดทั้งซ้ายทั้งขวาเรานี่ซ้ายขวาถนัดซ้ายถนัดขวา
ใช่ครับ
ซ้ายกับขวาเจอกันวันนี้นะเป็นคนจังหวัด
อุดรครับ
ล่าสุดชกกับใครวันนั้น
ธนูเพชรครับ
อ๋อที่เขามาแทนนะเด็กดาวันนั้นไล่ทุบเขาไปไงบ้าง
ก็ชนะคะแนน
เอาฝาก FC ติดตามกันหน่อยวันนี้
ก็ฝากแฟนมวย FC ทุกคนนะครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับจะไม่ทำให้ผิดหวัง
เอาจับมือกันหน่อยเอาไหนเข็มขัดอยู่ไหนเนี่ยเข็มขัด นี่คู่ติดตามมาได้นะครับมวยไทย 2000 มวยเด็ด789ใช่ไหมฮะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
สองช่องทางนะครับนี่ครับคู่ชิงชนะคู่ชิงแชมป์
ชิงแชมป์
WBC โอเคนี่ครับชกโชว์หน่อยมาทีหลังสมิงเด็ด โอเคขอบคุณมากครับนี่ครับสนุกสนาน
นะครับมาดูนะครับถ่าย background นะครับขึ้นหน้าจอนะครับ นี่ก็เจ้าตีโค้งนะครับกำลังถ่ายอยู่นะครับ
พี่ปล่อยแขนลงสองข้างเลยกำหมัดไว้โอเคดียืดอกขึ้นนิดเดียว โอเคนับหนึ่งสองสาม กอดอกลูกหนึ่งพี่
นะครับนี่ก็เป็นคู่ชิงแชมป์นะครับ WBC มวยไทยนะครับรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับ130 ปอนด์นะครับวันนี้นะครับ จะถ่ายทอดทางช่องนะครับ Facebook นะครับทาง Facebook นะครับมวยเด็ด789มวยไทย2000นะครับหลังช่อง True4U นะครับ ครับนี่คือคู่ชิงแชมป์นะครับ ครับเจ้าสมิงเดชกับเจ้าเดชศักดานะครับ
เงยหน้าขึ้นมาคนละ
ติดตามนะครับ
โอเคพอค้างไว้ก่อน
นะครับผ่านการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับศึก True4U มวยมันวันศุกร์บวกมวยเด็ด789มวยไทย2000นะครับศุกร์ที่18กันยายนนะครับพ.ศ. 2563นะครับณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับครับ สำหรับวันนี้ก็จะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับเช่นเคยนะครับช่วงแรกก็จะเป็นการถ่ายทอดนะครับทาง True4U 24 นะครับรับชมได้ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับมาดูคู่มวยในรายการครับคู่ที่1นะครับถ่ายทอดช่อง True4U นะครับรถเหล็กนออนุวัฒน์ยิมนะครับ วันนี้จะเจอกับเจ้าดินเนื้อทองนะครับมรัตนบัณฑิตนะครับหรือดาบพง191นะครับ ครับพิกัด112ปอนด์นะครับรถเหล็กก็ชั่งได้112ปอนด์นะครับดินเนื้อทองก็ชั่งได้112ปอนด์ทั้งคู่นะครับผ่านการชั่งน้ำหนักที่เรียบร้อยครับครับคู่ที่2ของรายการครับยอดกล้านะครับพอพงวิเศษยิมนะครับ ยอดกล้าพอพงวิเศษยิมนะครับจะเจอกับเจ้าแวววาวครับววังพรมนะครับพิกัด110ปอนด์นะครับทั้งคู่ก็ผ่านการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับคู่ที่3ของรายการนะครับคิมหลวยครับเพชรพัชระอะคาเดมี่นะครับวันนี้จะเจอกับเจ้าวัชระชัยนะครับ วจักรวุฒิ พิกัด132นะครับ คิมหลวยมา132ผ่านครับวัชระชัยก็มา132เท่ากันครับ ครับคู่ที่4ของรายการครับเป็นคู่ไฮไลท์ก็ว่าได้นะครับต่างศึกต่างสายนะครับแพรวพราวมวยเด็ด789นะครับวันนี้จะเจอกับเจ้าทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับพิกัด112ปอนด์นะครับทั้งคู่ก็ผ่านการชั่งน้ำหนัก112ปอนด์เป็นที่เรียบร้อยนะครับครับจบจากช่อง True4U มวยมันวันศุกร์นะครับก็เปิดมาทาง Facebook นะครับเพจมวยเด็ด789มวยไทย2000นะครับครับมาดูคู่มวยรายการครับฉัตรเพชรสจโต้งปาจีนนะครับวันนี้จะเจอกับเจ้าเพชรวันแมนสรัตโนนะครับพิกัด132ปอนด์นะครับ ฉัตรเพชรก็ชั่งได้132ปอนด์เพชรวันแมนก็ชั่งได้132ปอนด์นะครับผ่านการชั่งน้ำหนักไปที่เรียบร้อยครับ ครับคู่ที่6ของรายการนะครับชัยโยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับวันนี้จะต่อน้ำหนักให้กับรุ่นน้องโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับ1ปอนด์นะครับชัยโยพิกัด110ชั่งได้110ผ่านครับครับส่วนโฟวินก็ชั่งได้111ผ่านครับ ครับ และคู่รองของรายการนะครับช่วงถ่ายทอด Facebook มวยเด็ด789มวยไทย2000นะครับเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมนะครับ วันนี้จะเจอกับเจ้าเชอรี่นะครับ BS มวยไทยนะครับหรือเชอรี่ดวงใจพ่อนะครับพิกัด 112 ปอนด์นะครับทั้งคู่ก็ผ่านการชั่งน้ำหนัก 112 ปอนด์จุด5เป็นที่เรียบร้อยครับ ครับคู่เอกของรายการนะครับช่วงถ่ายทอด Facebook มวยเด็ด789มวยไทย 2000 นะครับจะเป็นการชิงแชมป์ WBC มวยไทยรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท 130 ปอนด์ครับ สมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมนะครับจะเจอกับเจ้าเดชศักดานะครับสจโต้งปาจีนนะครับพิกัด 130 ปอนด์นะครับทั้งคู่ผ่านการชั่งน้ำหนักไปที่เรียบร้อยนะครับครับส่วนคู่มวยยักษ์นะครับมวยอ้วนนะครับเวทีสะเทือนนะครับคู่ที่ 9 ของรายการครับเท็ดดี้แบร์มวยเด็ด789ครับวันนี้จะเดิมพันกับตีโห้งครับหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับพิกัด 275 ปอนด์นะครับถือเป็นมวยยักษ์มวยอ้วนนะครับเฮฟวีเวทขึ้นนะครับครับทั้งคู่ก็ผ่านการชั่งน้ำหนักไปที่เรียบร้อยนะครับครับคู่ปิดท้ายของรายการครับลูกประสิทธิ์นะครับปอพรบูลยิมนะครับมาเจอกับเพชรสมชายอึงอุบล @TIG 789นะครับ พิกัด 104 ปอนด์นะครับทั้งคู่ก็ผ่านการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คือคู่มวยในรายการนะครับของวันนี้นะครับ10 คู่นะครับจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับช่วงแรกถ่ายทอดทาง True4U นะครับ24นะครับช่วงที่2ก็จะถ่ายทอดทาง Facebook นะครับมวยเด็ด789นะครับมวยไทย 2000 นะครับครับสำหรับวันนี้นะครับ แฟนมวยนะครับอยู่ใกล้ๆเวทีมวยรังสิตนะครับก็มาติดตามได้นะครับถ้า อยู่ต่างจังหวัดหรือมาไม่ได้นะครับก็เปิดช่อง True4U 24 นะครับ หลังจากช่อง True4U 24 ก็จะเป็น Facebook นะครับมวยเด็ด789มวยไทย 2000 นะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ครับกด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ YouTube Nattee Channel สวัสดีครับ